สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ตอนบ่ายของวันวาเลนไทน์นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ว่างๆนะครับ หลังจากตรุษจีนมาแล้วนะครับ ก็ว่างนะครับ วันนี้ก็ว่าง ก็เลยถอด motor controller ของคันนี้แหละครับ ของ ดี เอ ไอ โอ ไม่รู้อ่านว่าอะไร ไดโอ อะไรเปล่า อะไรไม่รู้ครับ เป็นรถไฟฟ้าจีนครับ ใช้ hub motor แปดร้อย วัตต์ครับ มันเสียแล้วครับ ผมก็เลยเช็คเช็คดูก็ถอด motor controller มาดูนะครับ ปรากฏว่ามันมี capacitor อยู่ สาม ตัวครับ เนี่ย เนี่ยตัวนี้ฮะ สาม ตัว แล้วก็เสียมาแล้วครับ ทั้ง สาม ตัวนี่แหละครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ เสียมาแล้วครับ เอ่อ capacitor ขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดนะครับ หกสิบสาม โวลต์ครับ เสียนะครับ ก็เลยว่าจะลองซ่อมดูนะครับว่าจะฟื้นไม่ฟื้นนะครับ แต่ผมดูอาการดูลายปริ้นดูอะไรดูแล้วนะครับ ไม่มีรอยช็อตรอยไหม้อะไรนะครับ คาดว่าถ้าเปลี่ยน capa สาม ตัวนี้แล้วน่า น่าจะ work ครับ เดี๋ยวจะได้ทดลองเปลี่ยนดูนะครับ ผมสั่งจาก Lazada นะครับ เขาขายเป็นแพ็คฮะ ขายอยู่ หก ตัวนะครับ แพ็ค แพ็คละ หก ตัว รวมค่าขนส่งแล้วนะครับ หกสิบเจ็ด บาท ก็ราคาน่าครบดีครับ เดี๋ยวจะลองซื้อนะครับ มาซ่อมดูนะครับ ผ่านไม่ผ่านอย่างไรแล้วนะครับ จะเรียนเพื่อนๆให้ทราบอีกครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น motor controller นะครับอของ Brushless นะครับ มอเตอร์นะครับ รุ่น วาย เอช หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ครับ เป็นเก่าใช้ได้แล้วครับนะครับ ก็เลยจะลองลองซ่อมดูนะครับ เอาละครับ วันหยุดวาเลนไทน์วันอาทิตย์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ Happy Valentine ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ